Till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is a.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man นั่นเองนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาทำการสุ่มอ่าอัญเชิญเนาะเขาเรียกว่าอัญเชิญนะคะอ่าอัญเชิญตัว เอส เอส อาร์ นะคะ มีตั๋วอยู่ทั้งหมด สามสิบ ใบอ่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม สามสิบ ใบมันจะได้เทพการันตีเออ เอส เอส อาร์ การันตีนะ เพราะว่าอ่านี่พี่สุ่มไปแล้ว สอง ใบ คือไม่เห็นอ่ะ คือตอนเริ่มแรกๆสุ่มไปสองเออสองรอบแล้ว สุ่มไปสองรอบ แล้วพอนี้มาเห็นเพิ่งมาเห็นว่าถ้าสุ่มห้ารอบเนี่ย เราจะได้อ่า เอส เอส อาร์ นะคะ แบบชัวร์ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เนาะไปเรามาเริ่มสุ่มรอบแรกกันเลยนะคะ จะสุ่มทั้งหมดสามรอบนะ เพราะมีตั๋วอยู่ สามสิบ ใบนั่นเองนะคะไปรอบแรกมาเลยนะ คือไม่อยากกำหนดว่าจะเอาตัวอะไร <laughs> คือเออเอาตัวที่มันแบบปั้นได้ยาวๆอ่ะ เออเก่งๆอะไรอย่างนี้นะขอเถอะนะคะ มาเริ่มสุ่มกันเลยหนึ่งสองสามไปปุ๊บอืมกำลังประมวลผลมาร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวอ้าวโอ้โหได้ตัวแบบ อา ทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเนี่ยโอ้โหตัวนี้มาจักรพรรดิเด็กโหดไม่โหดเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเพราะว่าเฮ้ยก็เห็นหลายคนเล่นตัวนี้กันเนาะมามาสุ่มอีกรอบปุ๊บเราไม่รอช้าขอ เอส อาร์ สักอีกสักตัวหนึ่งนะเออน่าจะได้อีกสักตัวแล้วนะโอ้โห เอส อาร์ มาโอ้สปริงมิสอะไรเนี่ยสปริงมัสแตร์เหรอโอ้โหรอบสุดท้ายนะทุกคนรอบสุดท้ายนะหนึ่งสองสามปุ๊บอยากได้หน้ากากหน้าหวานอะ เอส อาร์ แล้วก็มี เอส เอส อาร์ อีกสักตัวหนึ่งหากไม่ถูกค่าแล้วล่ะก็อะไรเนี่ยโอ้โหตัวนี้อีกละทำไมไม่ได้ตัวดีๆบ้างเลยเนาะโอ้โหเกินอะเกินไปอะทำไมทำไมทำอย่างนี้คือคนอื่นเขาได้ตัวดีๆกันทั้งนั้นของเราเนี่ยดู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 อะไรไม่รู้นะทุกคนอ่าอ่าผู้ส่งสารทะเลลึกนะแล้วก็เจ้าตัวนี้จักรพรรดิเด็กนะคะ อันนี้ก็น่าจะปั้นยาวๆอยู่แหละเพราะเป็น เอส เอส อาร์ แต่ตัวอื่นๆเนี่ย เนี่ยที่ได้มาประมาณนี้นะทุกคนใครรู้ว่าแบบตัวไหนควรปั้นบ้างก็พิมพ์มาบอกหน่อยเนาะ เนี่ยพี่ไม่ค่อยแน่แน่ใจนะว่าจะตัวอะไรบ้างนะ ได้ตัวแบบกากๆทั้งนั้นน่ะยกเว้น เอส เอส อาร์ ตัวนั้นหนึ่งตัวนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ คือ เออ เหนื่อยใจนะเหนื่อยใจ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะถ้าแบบตัวไหนน่าปั้นบ้างก็พิมพ์มาบอกหน่อยที่พี่มีตอนเมื่อกี้เนาะอ่ะพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย